ทำไมยิ่งรวยถึงต้องยิ่งมีประกันครับ ใครว่ารวยแล้วนะครับ มีเงินเยอะมากพอแล้ว ประกันไม่จำเป็น เพราะเรามีพอทิ้งไว้ให้ลูกหลานเยอะแยะมากมาย เรามีพอที่จะจ่ายตัวสุขภาพเวลาเราเจ็บป่วยให้กับตัวเราและครอบครัวเพราะเรารวยไงเงินเราเยอะมาก แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ จริง ๆ ตัวประกันเนี่ยนะครับแรกเริ่มเดิมทีที่มันถูกสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อคนรวยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องยากให้ง่าย by Coach Champ นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่ผมจะมาเล่าให้พวกเราฟังอย่างง่ายๆ เป็นประจำกันครับ วันนี้จะมาแชร์มุมมองครับว่าทำไมเนี่ยคนรวยถึงต้องยิ่งทำประกันครับ มันมีอยู่ 3 สาเหตุด้วยกันครับ เรื่องแรกมันคือเรื่องของความมั่งคั่งที่จะไม่ลดครับ ความมั่งคั่งไม่ลดเป็นยังไงครับหมายถึงว่าสมมุติตอนนี้เรามีอยู่100 ล้าน มีอยู่ 500 ล้าน นี่คือแบบทรัพย์สินของเรา ความมั่งคั่งไม่ลดคือ เราคาดหวังว่าทรัพย์สินของเราเนี่ยมันจะเท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้น ทีนี้ตัวประกันมันตอบโจทย์ยังไงครับ ตัวประกันชีวิตสามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วอาจจะมีหลากหลายประกันแหละที่ช่วยตอบโจทย์เรื่องนี้ แต่ผมเล่าให้ฟังไอเดียง่ายๆว่าประกันชีวิตเนี่ยตอบโจทย์สุดๆครับ วันที่เราทำประกันชีวิตครับ สมมติทุนชีวิตสัก100 ล้านนะครับ ด้วยอายุเราสักแบบ40นะผู้ชายนะอาจจะจ่ายเบี้ย100 ล้านเนี่ยแหละครับล้านหนึ่งอาจจะจ่ายเบี้ยประมาณ 30,000นะ10 ล้านก็ 300,000นะ100 ล้านก็ 3 ล้านต่อปี 3 ล้านต่อปีครับจ่ายเบี้ยคงที่ 20 ปีแล้วไม่ต้องจ่ายอีกแล้วตลอดชีพการันตีได้ 100 ล้าน แปลว่าจ่าย 3 ล้านครับ20 ปีเท่ากับ 60 ล้านครับทั้งหมดเราจ่าย 60 ล้านครับเพื่อแลก100 ล้านที่การันตีทำไมถึงการันตีครับตายแน่ไงครับไม่ว่าใครก็หนีความตายไม่พ้นแปลว่าเราจ่ายเรื่อยๆครับแบบผ่อนจ่ายด้วยนะจ่ายปีละ3 ล้านครับจ่ายปุ๊บตายเลยได้100 ล้านโคตรคุ้มดันอายุยืนครับจ่ายครบ 20 ปีแล้วยังไม่ตายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายแล้วแต่ก็ยังคุ้มอยู่แม้ว่าจะจ่ายเต็มแม็กเลยคือ 20 ปีคูณ 3 ล้านก็ยังแค่ 60 ล้านเท่านั้นนี่คือจุดที่ผมบอกว่าความมั่งคั่งของเขาจะไม่ลดลงเลยของตระกูลนี้จะไม่ลดลงเลยเพราะเหตุนี้แหละครับและที่สำคัญยิ่งทำอายุน้อยเท่าไหร่เบี้ยก็จะถูกลงเท่านั้น สมมติผู้ชายอายุสัก25 แล้วเริ่มทำเนี่ยนะครับ100 ล้านเนี่ยจ่ายเบี้ยประมาณสักไม่ถึง2 ล้านอ่ะแปลว่าจริงๆอาจจะจ่ายสักประมาณ40 ล้านเพื่อแลก100 ล้านจบเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อคนรวยครับคนรวยจะไม่มีวันจนลงเพราะเขาจะสืบทอดเรื่องนี้ต่อให้ลูกหลาน สมมติถ้าเขามี100 ล้านแล้วกองไว้อย่างเงี้ยครับก็กองไว้100 ล้านนี่ถูกไหมแต่ถ้ามี100 ล้านเลือกจ่ายประกัน3 ล้าน 20 ครั้ง 60 ล้านแปลว่าเขาจะเหลือ 40 ล้านกองไว้ด้วยครับแล้วตอนตายประกันจ่ายอีก100 ล้านบ้านเขาจะมี140 ล้านจากเงินตอนแรก100 ล้านข้อที่2ครับใช้เงินน้อยกว่าใช้เงินน้อยกว่าเนี่ยผมยกตัวอย่างประกันสุขภาพแล้วกันสมมติบอกครอบครัวหนึ่งเฮ้ยเรารวยมากนะเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ได้ฉันมีตังจ่าย40 ล้าน 50 ล้านทั้งครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วทำไม ต้องเก็บตังค์ตั้ง 40 50 60 ล้าน เพื่อเก็บไว้รักษาคนในครอบครัวนะพ่อแม่ลูกๆอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะเราเลือกทำประกันสุขภาพครับจ่ายเบี้ยสักปีละให้เยอะๆเลย 7-8 แสนเลยนะ 7-8 แสนเลยนะทั้งครอบครัวไง10 ปี 20 ปี แต่ไอ้ 7-8 แสนที่เราจ่ายเนี่ยครับมันให้ความคุ้มครองแบบ 5-60 ล้านต่อคนนะต่อคนในครอบครัวเราเลยนะสมมติ4คนก็ 5-60 ล้านเลยนะต่อคนต่อคนต่อคนไป และแปลว่าอะไรรู้ไหมจริงๆไอ้ที่เราจ่ายไปอ่ะ6 7 8 แสนเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายนะมันอาจจะเท่ากับ budget ที่เรามีอยู่ก็ได้40 ล้านอะไรของเราอ่ะแต่มันเริ่มคุ้มครองทีคนละ50 ล้าน4คนนี่คุ้มครอง200 ล้านเลยนะทั้งๆที่เราเก็บ budget ไว้รักษาแค่ 40-50 ล้านเห็นไหมมัน leverage ครับแล้วมันคุ้มครองตั้งแต่วันที่เราทำประกันเสร็จอนุมัติแล้วพ้นระยะรอคอยไปแล้ว30 วัน110 วัน180 วันอะไรแล้วแต่เนี่ยแต่พอพ้นระยะรอคอยไปแล้วเนี่ยมันเริ่มคุ้มครองเลยครับมัน leverage ให้เราเลยมันใช้เงินน้อยกว่าและผมยังไม่พูดถึงว่าต่อให้คุณมีเงินกองไว้ 40-50 ล้านเพื่อจะรักษาคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกๆเลยเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงครับว่าคนในครอบครัวจะไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงหนักๆแล้วซ้ำๆเป็นครั้งแรกจ่าย10 ล้านเป็นครั้งที่2จ่าย10 ล้านเป็นครั้งที่3จ่าย10 ล้านมันจะหมดแล้วนะคนที่เหลือยังไม่ได้ใช้เลยนะในขณะที่มี40 ล้านกองไว้แล้วค่อยมาทยอยจ่ายเป็นประกันสุขภาพเนี่ยมันเลเวลเลแบบสุดๆแล้วมันคุ้มครองแบบเรียกว่าคุณแทบจะเป็นอมตะทางด้านค่าใช้จ่ายการรักษาเลยคือแบบไม่มีมากระทบเงินเก็บส่วนอื่นแน่นอนเงินลงทุนส่วนอื่นแน่นอนเพราะว่าไอ้เงินก้อนนี้มันถูกเลเวลเลจผ่านประกันสุขภาพไปแล้วและประกันสุขภาพครับเชื่อเถอะว่าได้ใช้แน่ๆเพราะเราจะเจ็บก่อนตายครับเราเกิดแก่เจ็บตายครับเราจะเจ็บก่อนตายเสมอครับและ3 ปีก่อนที่เราจะเสียชีวิตเนี่ยจะเป็นจุดพีคครับนะที่จะมีการใช้จ่ายแบบสุดๆเกี่ยวกับค่ารักษาครับข้อที่3ครับรายได้ไม่ลดครับคนรวยนะไม่ว่าจะลงมือทำเองนะเป็น Solopreneur นะเป็น self-made millionaire หรือเป็นเจ้าของกิจการมีลูกน้องเต็มไปหมดนะครับแต่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรเนี่ยเราต้องบัญชาการอยู่แล้วนึกออกไหมต้องดูแลกิจการวันที่เราไม่อยู่ในกิจการเนี่ยลูกทีมเราอาจจะหย่อนยานนู่นนี่นั่นรายได้เราอาจจะไม่ค่อยโอเคแล้วทำไมเราถึงจะไม่อยู่กับกิจการเจ็บป่วยครับโรคร้ายหนักๆครับรักษาแล้วมีตังค์นะฮะจากไอ้เรื่องเมื่อกี้ถูกไหมแต่ว่าต้องพักฟื้นครับเวลาพักฟื้นไปบัญชาการการรบในการงานของเราได้ไม่เต็มที่รายได้เราอาจจะลดลงครับประกันที่มา support เรื่องนี้ผมเรียกว่า income protection เห็นไหมป้องกันรายได้ของเราที่แบบเคยแต่ก่อนเราเคย income จริงๆจังๆทำงานหนักๆได้รายได้เข้ามาไหลมาเทมาวันที่เรานอนรักษาพักฟื้นจากโรคร้ายแรงเป็นปีเป็น2ปีเนี่ยนะครับซึ่งมันมีนะครับไม่ว่าจะมะเร็งหัวใจสมองเนี่ยเรามีโอกาสที่รักษาหายแหละแต่มันต้องพักฟื้นทำงานได้ไม่เหมือนเดิมและไอตัวค่าชดเชยพวกโรคร้ายแรงต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนหรือเป็นต่อคืนที่ได้มาเด้งคืนละ 50,000 แสนหนึ่งอะไรต่อคืนหรือเป็นเงินก้อนมาเลย5ล้าน10ล้านพวกนี้จะมาช่วยทำให้รายได้ของเราไม่ลดครับเราไม่ได้ไปบัญชาการรบรายได้มาจะ drop มาหน่อยแต่ไอเงินก้อนนี้มันจะมาเติมเต็มให้คุณภาพชีวิตหรือ income โดยเฉลี่ยของครอบครัวเราสมมติเราหาเงินได้เดือนละล้านหรือเดือนละ2ล้านวันที่เราบัญชาการกิจการเราไม่ได้เหมือนเดิมมันอาจจะ drop ลงไปครึ่งหนึ่งแต่ก้อนนี้มันจะกลับมาเติมเต็มให้รายได้ยังเป็นเหมือนเดิมและครอบครัวเรายังอยู่ในคุณภาพชีวิตเดิม growth rate ของ wealth ของบ้านเรา ก็จะยังเหมือนเดิม เห็นไหมครับ จริงๆประกันเนี่ยช่วย support ได้อีกหลายอย่าง และมันถูกออกแบบมาเพื่อคนรวย ถ้าเราสังเกตดีๆใช่ไหมความมั่งคั่งไม่ลด leverage ได้ทั้งๆที่เงินเหลือ รักษาไงก็ได้ 40-50 ล้าน แต่ขยายความคุ้มครองได้แบบเป็น 50 ล้านต่อคน รวมถึงถ้าเราพลาดท่าเสียทีเป็นโรคร้ายแรงหรือทำงานไม่ได้เป็นเวลานานต้องพักฟื้น มีเงินกลับมาให้ชดเชยรายได้ที่เราหายไป นี่มัน support เต็มที่เลยนะครับสำหรับคนรวยแต่แน่นอนพอเราเห็นเรื่องนี้แล้วครับ คนธรรมดาแบบพวกเราเราก็สามารถจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้ อย่างเรื่องความมั่งคั่งไม่ลดเนี่ยนะครับแน่นอนตอนนี้เราอาจจะยังไม่รวยครับ แต่เราจะเป็นคนจนคนสุดท้ายของตระกูล เพราะเราสร้าง wealth ให้กับลูกหลานเรา เราอาจจะมีเงินแค่แบบหลักแสนถูกไหมแต่เราตอนทำประกันคุ้มครองชีวิตหลักล้านไว้ ตระกูลเราจะเริ่มมีเงินหลักล้าน และจะเลเวลเลทแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ รวมถึงเรื่องสุขภาพก็เช่นกัน เราก็ทำได้ครับ เราก็จะปกป้องเงินที่เราเก็บที่เราออมที่เราลงทุนที่เรากำลังจะรวยนี่แหละ ไม่ให้มาถูกกระทบ เนื่องจากเราเจ็บป่วย ครอบครัวเราเจ็บป่วย ใช้เงินน้อยงัดเงินใหญ่เพื่อคุ้มครองสุขภาพและการรักษาที่ดีรวมถึงทำให้เราหายได้ด้วยนะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อย หากใครสนใจให้ผมช่วยดูแลวางแผนออกแบบให้เหมาะกับครอบครัวคุณให้เหมาะกับคุณภาพชีวิตของคุณ ก็สามารถ add ไลน์นะครับติดตามผมได้ที่ Line ID @coachchamp หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใน description นะครับหรือใครสงสัยอยากสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับประกัน ผมก็มีกลุ่ม LINE นะครับเลือกประกันอย่างฉลาดกับ Coach Champ เนี่ยนะครับก็เข้าไป add เข้าไปพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ให้เพื่อนมาฟังไปด้วยกันนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่ผมจะมาย่อย และเล่าให้พวกเราฟังอย่างง่ายๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ